บอลเต็งเต็มเวลา by เติ้ลเต็มกราฟในค่ำคืนนี้นะฮะขอพาเพื่อนๆมองไปในศึกฟุตบอลนะครับเอ่อคอนคาเคฟโกลด์คัพนะสองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะก่อนไปรับชมรับฟังนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆของผมเติ้ลเต็มกราฟนะผมขึ้นช่องทางการติดตามช่องทางร่วมชุมชนไว้ที่หน้าคลิปแล้วนะครับนะใครที่สนใจนะก็ @tle หนึ่งหกแปด มาร่วมชุมชนเติ้ลเต็มกราฟได้นะฮะตามหน้าช่องนี้เลยนะครับนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะไปกันที่คู่คิกออฟเวลา หกนาฬิกาตรงที่สนามเอ่อ อาร์ เอ็น จี Stadium ในประเทศสหรัฐอเมริกานะเป็นคู่ชิงชนะเลิศโกลด์คัพที่จัดที่สหรัฐอเมริกานะเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกาพบกับเม็กซิโกนะถือว่าสูสีนะถูกคู่นะครับคู่นี้นะมาเจอกันในรอบชิงนะครับนะเฮดเฮดของสองทีมนั้นนะครับนะห้าเกมหลังเนี่ยนะฮะสหรัฐเหนือกว่าหน่อยๆนะด้วยการเก็บชัยชนะถึงสองเกมนะแล้วก็เสมอกันมา สองเกมนะส่วนเม็กซิโกเนี่ยเคยชนะมาหนึ่งเกมผลงานในเกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเม็กซิโกที่เอาชนะสหรัฐถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับนะ ผลงานห้าเกมหลังของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นการเก็บชัยชนะสี่เสมอหนึ่งในเกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะทางด้านกัวเตมาลานะฮะแล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมาได้ ฝากฝั่งเม็กซิโกเองนะผลงานถือว่าสูสีสหรัฐเลยนะครับนะด้วยการเก็บชัยชนะสี่เสมอหนึ่งเหมือนกันนะครับเกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะทางด้านฮอนดูรัสนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมา ความพร้อมก่อนเกมค่ำคืนนี้นะครับไปที่ฝั่งนะเจ้าภาพอย่างสหรัฐอเมริกาก่อนในค่ำคืนนี้นะครับภายใต้การคุมทัพนะทีมชาติสหรัฐเนี่ยนะภายใต้การคุมทัพของแฮนด์โค้ชอย่างมาริซิโอ โปเชติโนนะค่ำคืนนี้พวกเขาก็นะฮะมีนักเตะที่เรียกว่าใช้สอยได้อย่างเต็มที่นะไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะก็จะเลือกชุดที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนนะนำโดยทางด้านเดียโก้ลูน่านะตัวเก่งแข้งจากทางด้านซอเร็กซ์นะสโมสรในสหรัฐอเมริกานะที่เป็นคนเดียวที่เหมาสองลูกในเกมล่าสุดนะเป็นตัวปั้นเกมแน่นอนนะฮะส่วนหน้าเป้าของอเมริกาก็ยังวางทางด้านแพทริกไอยังเมนะหัวหอกจากชาร์ลอต เอฟ ซี นะฮะยิงคำเป็นหน้าเป้าในค่ำคืนนี้นะเรียกว่าอเมริกา full team นะครับค่ำคืนนี้ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะฝากฝั่งเม็กซิโกนะภายใต้การคุมทัพของกุนซืออย่างฮาเวียร์อากิเล่นะครับนะก็ เข้ารอบมาด้วยอาจจะมองว่าหืดจับนิดหน่อยนะครับแต่ผลงานก็ถือว่าโดยรวมก็พอๆกับสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่นะค่ำคืนนี้จะมีการปรับทัพอย่างน้อยสองตำแหน่งนั่นคือน่าจะส่งในการเออในรายของเซซ่ามอนเตสกองหลังลงมานะครับนะและก็ทางด้านมัตเตโอซาเวสกองกลางอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีโอกาสได้ลงแน่นอนนะเพราะทำผลงานได้ดีก่อนหน้านี้ที่สับลงมานะครับคืนนี้เชื่อว่าเม็กซิโกจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนนะฮะภายใต้การนำทัพนะของศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างทางด้านลาอูคิมิเนสนะครับนะนะที่ถือว่านะฟอร์มกำลังมาเลยนะชั่วโมงนี้นะนำทัพในค่ำคืนนี้ ความน่าจะเป็นของคู่นี้เงื่อนไขเนี่ยสื่อต่างประเทศนะฮะยกให้เม็กซิโกเหนือกว่านะก็ เหนือกว่าแค่เสี้ยวเดียวนะถ้ามองกันตามภาษาบ้านเรานี่ก็เหนือกว่าไม่มากจริงๆแล้วแล้วถ้าเสมอกันเนี่ยเม็กซิโกเม็กซิโกบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับนะสหรัฐเนี่ยดูเป็นรองอยู่อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าคุณภาพจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทิ้งกันมากนะถ้ามองตามสถิติแล้วสหรัฐดูเหนือกว่าด้วยที่ผ่านมานะแต่ในเกมล่าสุดเป็นเม็กซิโกที่กลับมาชนะได้ด้วยนะครับนะผลงานในค่ำคืนนี้ถ้ามองจากสหรัฐในในรายการนี้นะครับผมก็มองว่าเกมรุกเขาก็ค่อนข้างดูดีนะแต่เกมรับอาจจะมีจุดบกพร่องอยู่นิดๆหน่อยๆนะต้องปรับแก้กันก็เป็นหน้าที่ของทางด้านมอริซิโอ โปเซติโนที่กุนซือที่จะนะจูนเกมรับให้เข้าที่เข้าทางนะทางด้านเม็กซิโกเองนะผลงานในเกมนี้ในรายการนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีและมองว่าเกมรุกดูดีนะผมชอบเกมรุกเม็กซิโกมากในค่ำคืนนี้นะครับนะ มองดูแล้วนะคู่นี้มีโอกาสต่อเวลาก็มีโอกาสนะแต่ถ้าจะมีผู้ชนะในค่ำคืนนี้ผมยังเลือกไปทางทีมชาติเม็กซิโกแล้วกันนะฮะเชื่อว่าศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างทางด้านลาอูคิมิเนสนะฮะจะเก๋าพอนะจะจะปิดจ็อบสหรัฐอเมริกาได้ถึงเรียกว่าถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเลยแล้วกันนะอีกทั้งเม็กซิโกเนี่ยก็ยังเป็นแชมป์ในรายการนี้ถึงเก้าสมัยนะมากที่สุดในโซนนี้นะผมก็เชียร์ไปทางเม็กซิโกแล้วกันเป็นหน้าช่องของเติ้ลเต็มกราฟในค่ำคืนนี้นะฝากกดติดตามนะผมเติ้ลเต็มกราฟด้วยบนแพลตฟอร์ม YouTube นะในช่องเออบอลเต็งเต็มเวลา by เติ้ลเต็มกราฟใครชอบคลิปดีของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะติดตามกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆของผมผมขึ้นช่องทางการติดตามช่องทางร่วมชุมชนไว้ที่หน้าคลิปแล้วนะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะอยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆก็ @tle หนึ่งหกแปด มาร่วมชุมชนเติ้ลเต็มกราฟได้ กิจกรรมดีๆนะในกลุ่มยังมีเหมือนเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นการแจกเสื้อนะครับรวมถึงกิจกรรมเครดิตฟรีสองร้อยบาทก็มีให้ร่วมสนุกกันทุกวันทุกเดือนทุกปีนะขอย้ำเลยว่าทุกวันนะเพื่อนๆคนไหนสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็มาร่วมชุมชนผมได้นะขอเพียงแต่แค่เพื่อนๆนะลองเปิดใจสักนิดนะฮะเข้ามาลองนะร่วมชุมชนผมดูแล้วกันนะคลิปนี้ผมขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ดูบอลนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เต็มกราฟ